ครับสวัสดีครับปลากระพงออนทัวร์ครับเช้าวันใหม่กับปีใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเทวดานะครับอำเภอสิชลนะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับสำหรับการเดินทางลงใต้ทริปนี้นะครับ เราเดินทางแต่เมื่อวานนะครับมาพักอยู่ที่ นี่นะครับ ออกจากนี่ไปประมาณ สิบกิโลนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดเช้าเช้าเช้าวันนี้ ซึ่งเราไม่เคยมา ที่นี่เลยนะครับ ผู้คนก็ค้าขายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตลาดส่งนะครับแล้วก็ขายปลีกด้วยด้านในเขาเรียกว่าตลาดเทวดานะครับ เลย อยู่เลยสี่แยกมาหน่อยตรงบิ๊กซีมาร์เก็ตนะครับเป็นบิ๊กซีเล็กตรงเนี้ย มาเนี่ยเดี๋ยวพาเดินดูครับ ที่นี่ก็ใส่แมสนะครับเพราะนี้เป็นช่วง นะครับระวังภัยก็ใส่แมสนิดนึง เราถึงแล้วเดี๋ยวจะลองลงเดินไปดูฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดู โอ้โห อันนี้วัวนะครับอันนี้บรรยากาศเช้าๆ เป็นไงครับท้องฟ้าอันนี้ท้องฟ้าจะครึ้มนิดนึง ปะ มีวัวฮะกลางเกาะ รถส่งน้ำแข็ง ที่นี่ก็จะจอดริมถนนนะครับบรรยากาศประมาณนี้ จับจ่ายเยอะครับเยอะเยอะจับจ่ายนะครับ ซื้อของกันตอนเช้า อันนี้ก็จะเป็นผัก ที่ก็ส่งตอนเช้า อุ้ย เดี๋ยวก็จะลืม อากาศก็สบายสบายฮะเช้านี้ อันนี้ก็เตรียมส่งนะครับมีมะนาว ข่านะครับมะเขือ ผักบุ้งนะครับจัดเรียงไว้น่าจะส่งลูกค้า แยกส่งเดี๋ยวเราพาเดินตลาด เช้านี้ดูคึกคักนะครับยังคึกคักอยู่สำหรับการ งานช่วงปีใหม่นะครับของที่นี่ ขิงข่า มะละกอ ก็เป็นตลาดเช้าทั่วไปนะครับ แต่ที่นี่ยังคึกคักอยู่อันนี้ถุงละยี่สิบบาทนะ ดีครับ <laughs> ก็มี ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะอยู่ อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ
ไม่เราตรงมาเลยตรงข้ามนู่น
เดี๋ยวเราจะพาเดินนะครับ เป็นตลาดใหญ่อยู่นะ นะครับพ่อค้าแม่ขายคึกคักอยู่ตอนนี้สำหรับเช้าวันนี้ครับ ที่ ตลาดเทวดานะครับอำเภอสิชล จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับนี่เป็นกุ้งครับ คือขายกุ้งแล้วก็ปลาแห้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตลาดสดตลาดกุ้งหอย ปูปลาฮะมีขายตรงนี้ มีปู โซนนี้เป็นโซนตลาดสดอันนี้ปลาครับตลาดปลา ปลานิล มีอาหารทะเลปลาหมึกกุ้งนะครับกบ กบตัวเป็นๆก็อยู่นี่ฮะ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ
อ๋อที่ที่จดนะ
ร้านนี้คึกคักนะครับมีลูกค้าเยอะอยู่ ร้านไก่ทอดไก่ฝอยครับ
เราอัน ได้ไหมคะร้อนๆเลยค่ะ
ครับสำหรับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ตลาดเทวดานะครับ เป็นเส้นทางระหว่าง สุราษฎร์ธานีนะครับ เข้า นครศรีธรรมราชนะครับ เป็น ถนนช่วงรอยต่อจะไปวัดเจดีย์นะครับ เราก็อาจมันตอนเช้า นะครับ เดี๋ยวยังไง เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตลาดเทวดา สิชล นครศรีธรรมราชครับ
เย้ได้เยอะมากเลยค่ะ
ได้เสบียง เสบียงเท่านั้นที่เราต้องการ
มันนี่แม่ถือให้ แล้วหนูจะได้ปีนได้ อันนี้อ่ะหนูเอาขวดกาแฟให้พ่อไปเลย
โอเคครับเช้านี้ก็ได้กาแฟนะครับ ที่ตลาดเทวดามานี่ครับ คนถือซื้อมาให้ คนซื้อมาให้น่ารักมากฮะชื่ออะไรครับ อ้าวฟ้าใสนึก เอาทำไมกินกาแฟเด็กก็ชอบกินกาแฟ เหรอ
แม่สั่งโอวัลตินหนึ่ง แล้วก็กาแฟหนึ่ง
เหรออันนี้อะไรอะ โอวัลตินนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นักฟ้าใสฝากด้วย
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บายค่ะ
นะครับเช็คอินตลาดเทวดาอำเภอสิชลจังหวัด
นครราชสีมาใช่ไหม
ขอบคุณ <laughs> จังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช
เช็คอินกันที่อำเภอสิชลจังหวัดนะ
นครศรีธรรมราช
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ
ป้า ตอนแรกแม่ว่าแม่ซื้อ